ฮัลโหลครับ ผมแก้ปัญหาไมค์ช็อตไม่ได้จริงๆครับ วันนี้ผมก็มาสอนทำสกินง่ายๆครับ เป็นสกินไมน์คราฟผมครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดนะครับ สกินของไมน์คราฟผมเลย ถอยไปตรงนี้ ถอดขาวใส่ก็จะทำขึ้นมาทันความทุกถุย ถ้าใส่ก็ดำขึ้นมาทันทันควันนะฮะเฟี้ยวเฟี้ยวถ้าเป็นผมควรก็ไม่ต้องนะครับปุ๊บ พอมาโคตรน่าเกลียดอะใส่อย่างเฟี้ยวอะโอเคครับผมก็จะมาทำกินง่ายๆก็อย่างกินผมอ๋อไม่ใช่นะครับนะครับก็กินแบบหนึ่งจุดแปดอันนึงแล้วก็กินเก่าอะครับกินกระจอกกระจอกอันนึงนะครับกินใหม่เท่ไปเยอะนะครับก็สอนให้กินง่ายๆเอาง่ายๆนะครับก็อันแรกเขาออกให้มาก่อนง่ายๆกว่านี้นะโอเคงั้นเริ่มทำเลยครับผมไม่รู้เลยเริ่มจากไหนก่อน แต่ผมก็ทำส่วนตัวส่วนตัวทำส่วนตัวถุยไม่ใช่โดนกล่องเองถามว่าทำไมผมผมปรับแดงขาวดำมาทั้งที่มันมีให้อยู่แล้วผมปรับตามที่ผมถนัดนะครับเอาตามที่ตัวเองถนัดนะครับโอ้ยทำไงทีนี้ แล้วผมมาเป็นต้นแบบแบบนึงนะกินน้ำก่อน เจ็บคอครับแต่มันแหบแหบกินต้นแบบว่ากินหนึ่งจุดแปดนะครับ เออ เอาไปเถอะสี่นะครับ โอเค ก็ลบ ฟึบ โอเค ก็ต่างคนก็ต่างทำไม่เหมือนกันครับ ผมจะลอกเลียนของผมมานิดหน่อยนะครับ ก็ต่างคนก็ไม่เหมือนกัน บางทำตาตรงบางคนก็ตาแบบนี้ครับ ตากล้องแบบนี้ นะครับ โอเค สกินแบบง่ายๆนะ สกินแบบ คล้ายๆของผมอ่ะ ก็คือทำแบบนี้เลย ให้ขาวให้หมดนะครับ ข้างหน้า ทำแบบง่ายๆ คลาสสิกเลย ผมก็สกินทำแค่สองชั่วโมงเอง เดี๋ยวนี้ผมไม่รับให้สกินนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมทำแค่ ทำสกิน ราคาห้าสิบโทเมื่อก่อนนะครับ แต่มันก็ไม่มีคนโอน เออ คนเกรียนเยอะอย่างเงี้ย เอ้ย เมื่อก่อน ไม่เดี๋ยวนี้ ผมก็โดนเกรียนไปหลายรอบนะครับ ผมไม่ทำแล้ว เอาเอาสกิน อันนี้เป็นกระดุมก็คือผมทำให้ผมทำไว้ คือกระดุม นะครับ ก็ไม่รู้มันสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่คนชอบเลย สกินแบบผมอะ ผมทำไปทีละข้างทีละข้างครับ ไม่รีบร้อนนะครับ บางคนไม่โปรก็อาจจะทำช้าไปหน่อยครับ ผมไม่เร่งคิด โอ้ย เจ็บคอ ผมไม่ได้เร่งคลิปเลยครับ เอ้า เวรกรรม อันนี้แนะนำทำประมาณสี่ห้าช่องครับ ผมทำสี่ช่องครับ สี่ได้ แล้วแต่คนชอบครับ สี่ห้า ทำมากก็เฟี้ยวอีกอย่าง เออ ก็จริง ผมแนะนำสี่มากกว่า เพราะสี่ทำมันแขนเสื้อนะครับ บางคนก็ชอบห้า นะครับ อย่างเงี้ย ห้า แต่ผมแนะนำสี่กว่า มันเฟี้ยวกว่า แนะนำเลยสี่ แม่สี่หีบครับ สี่ โอ้ย อย่างเงี้ยทำง่ายๆอีกทีต้องมันต้องทำให้ละเอียดจริงๆอะถ้าทำสกินทีนึงอะ ไม่ทำแบบ แบบว่า เขาเรียกแบบ ไม่ใส่ใจอะเออเข้าใจป่ะ ไม่ได้ทำแบบไม่ใส่ใจเออ แล้วก็เอาไปขายมันก็ไม่เฟี้ยวใช่ป่ะ ผมทำสกินครั้งนี้ผมใส่ใจตลอดอะแม้คนจ้างทำผมก็ใส่ใจ เพราะมันเป็นสกินที่ผมทำขึ้นใช่ไหม ใครไม่ใส่ใจนะบ้า คนที่กล้ากินกับ <coughs> ขอโทษขอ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  ขอขอขอโทษนะที่ผม บ่นพึมพำพึมพันพึมพำคำ โอ้ยปวดหัว นะครับ ไม่อาจจะช็อตนะครับ ไม่ช่วยไม่ได้นะครับ ผมก็มีไมค์กับเก่า นะครับโอเคเฟียครับสกินแบบของผม ทำหน้า ข้างหน้าเอาขาวอะ แนะนำไม่ทำนี้ก่อนดีกว่า สกินผ่านจริงก็ทำนี้ก่อนนะครับ ดูความเข้าเลยนะครับ โอ้ย อ้าว บักหำ โอเค นะครับ การที่ทำสกินก็ยากนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้บางคนจะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกที่คนทำสกินนะครับ คนที่ตั้งใจทำจริงมันจะไม่ยาก เข้าใจครับ ปรับข้างที่หลังนะครับ เอา ไอ้ห่า เอา ปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวพลาด นะครับ ก็ถ้าคนที่มาจริงจังที่หลังนะเรื่องสกิน มันอาจจะพลาดได้ครับ บางคนก็ไม่คิดว่าคนทำไม่ฟรีแล้วนะครับ ผมทำกล่องที่สองง่ายๆก่อนเลยนะครับ บางคนอาจจะชอบไม่ชอบหรือชอบที่ผมทำ ก็ผมแนะนำแบบ <coughs> ก็บางคนถ้าอาจชอบไม่ชอบที่ผมทำกินของผมครับ ก็ อย่างอื่นเลย อย่างแรกคือ ต่างคน มันก็ทำกินไม่เหมือนกันใช่ป่ะ ผมพูดผิดพูดถูกอ่ะต่างคนมันทำไม่เหมือนกันใครจะรู้ใช่ป่ะ ความคิดของความคิดของแต่ละคนมันเหมือนโอ้ยเหี้ย ความคิดของ แต่จะพูดยากขนาดนี้นะกู ความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ใช่ป่ะบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบ บางคนก็ชอบแบบพี่ขวัญ บางคนก็ชอบแบบพี่กะเพรา ยกตัวอย่างนะอย่ามาด่านะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเฉย ต่างคนมันไม่เหมือนกัน แม้ชีวิตที่อยู่ในบ้านนะ เกมผมก็เปิดเทอมอะ ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเกมอะ ไอ้ที่ไม่ถ่ายไม่เพราะอะไรคอมมันเพิ่งได้ เนี่ยเสร็จนะครับก็กินง่ายๆเอ้ยยังไม่เสร็จหูฟัง หลายคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่หูฟังนะครับก็ใส่แบบนี้ไปเอ้ยมันก็เฟี้ยวแล้ว อันนี้ผมไม่ใส่หูฟังแล้วกัน ถ้าใครชอบก็ใส่แม่หูฟังอ่ะ ง่ายๆให้ทำแบบเนี้ยประมาณช่วงเนี้ย เออช่วงเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยสองสองสอง ก็ประมาณห่างสองอ่ะ นิดนึง ใส่นะครับสีแล้วแต่เลยนะครับ ของสองนะครับไม่หาเก่านะครับ ทำช่องไม่ทำนะของสอง นะครับ ไอคนไอชอบแบบนี้ก็ได้นะครับ นะหลายคนอาจชอบแบบมีหูฟัง แต่อย่างนี้ไม่ค่อยเฟี้ยวนะ ไม่มีหูฟังก็ดีนะ เอา ไอ้ห่าลากแขนกู ของแนะนำไม่มีหูฟังดีกว่าแต่ผมก็ใช้มีหูฟังนี่นะ ก็ แล้วแต่คนจะชอบครับ ของก็ถ้าทีนี้ผมก็ไม่ทำหูฟัง ถ้าก็ถ้าเป็นของ หนึ่งจุดแปดเนี่ยเอ้ย หนึ่งจุดเจ็ด ดู หน้ามันทุเรศเลยไม่มีหูฟังนะครับ แบบ คนหัวผมกิ๊กเอ๊ะ ผมติดหัวนะครับ อ้าว อ้าว โอ้ย ไอสัตว์กูว่า ก็จะเอาให้หน้าคนไม่สบายครับ ใช่ปะ เอ้ยจริงมันไม่มีนี่หรอ ผมก็ลืมนิดหน่อยครับ โอ้ยเยี่ยมมดขึ้นแป๊บซี่กู ไม่ก็ชอบนะเพราะมัน เพราะไม่มันไม่ดีครับ อ๋อไม่มี ก็จริงแต่คนมันไม่เหมือนกันแล้วก็ใจที่ตัวเองชอบมา มันไม่แน่ทีเดียวว่าใจแต่ละคนเป็นยังไง นะครับ อย่างตามตามแนวแนวใช่ไหมครับ ผมกลับมาผมจะ แนวไอ้นี่ พูดไงอ่ะ คือแนวต่างคนต่างแนวมันจะ ยังไงดีอะครับ อย่างผมอะ แนวผมจะลงเหมือง กับบู๊สองอย่างนะครับ ลงเหมืองไปด้วยบู๊ไปด้วย นะครับ แนวผมเนี่ย ลงเหมืองกับบู คือสองอย่างนะครับ ก็ แล้วแต่ด่าจะว่า คือผมครับมันชอบเป็นพวกที่ผจญภัยอะไรอย่างนี้ นะครับ ทำขอบมันไม่ใช่กางเกงสีดำ โอ้ย ทำง่ายๆกินอย่างผมอะ ไม่เสียเวลามาก การที่ก็กินมันยากก็จริงนะครับ มันก็แล้วแต่มันคอส แล้วก็แนว ของแกของแต่ละคนนะครับ ก็อย่างเช่นผมอะ ยกตัวอย่างนะ อย่าง เช่นสกินของใครอะ เออของใครอะ <laughs> ก็ ยกตัวอย่างของพี่โบ๊ทก็คือแมวมาสคอต ก็ ของ แต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน ก็จริงนะ มันก็จริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มึงก็แล้วแต่ใจชอบอะครับ นี่ก็เสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เหลือชุดคลุมข้างนอกนะครับ โอเค ก็จะมาทำชุดคลุมนะครับ ผมมาทำเริ่มทำจากเสื้อเลยครับ เอาอย่างอื่นไปก่อน เสื้อก็ต้องทำง่ายๆ อย่างแรกก็คือ ต้องใช้สีเทา ประมาณช่วงนี้ครับ ก็มาประมาณอย่างนี้ ใส่เข้าไปเลย ชึบ อีกข้างหนึ่งแล้ว แล้วก็ใส่สีดำตามไปนะครับ หลายคนไม่ชอบว่าบอกว่ามึงทำแบบนี้มันจะเฟี้ยวเหรอวะ ก็ก็อย่างนี้จริงที่ผมให้ดูไปของผม ก็ดูดูไปแล้วรู้ไปนะครับ โอเค ก็อย่างนี้ปุ๊บ กินอย่างนี้เลย แล้วเอาตีนให้นี้ขึ้นมา ตีนนะคำว่าตีน อ้าว โอ้เอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันชึบไปแล้ว ก็นะครับง่ายๆนะถ้าตีนขึ้นมาเสร็จก็ใส่นี้ไปอย่างนี้นะครับ เอาลากมาอย่างนี้เลยนะครับก็ก็อย่างนี้ผมทำมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับมันก็อาจจะบิดเบี้ยวไปประมาณแค่หนึ่งส่วนสี่ครับ เอ้ยมากกว่านั้นนะครับ อาจจะบิดเบี้ยวไปน้อยกว่านั้นอืมเงียบไปไม่ทำไงครับ ตั้งใจ ตั้ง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 ถุย ตั้งใจทำนะครับ ถึงผมจะมี ผมก็จะทำ ผมก็ทำให้คนดูนะครับ ขอโทษที่หายไปปีนึงเต็มๆนะครับ ก็อย่างที่เอเบบอกว่าผมอะ ถ้าจะเจอเยอะอีกถ้าจะเจอจะโอ้ย ต้นตีนถ้าเจอถ้าจะเจอกัน ไม่พูดละ บอกว่าถ้าเจอกันอีกทีก็คงรอปีหน้าเอ้ย นั่นแหละปีหน้า นะครับ ก็ปีหน้าจริงนะครับ ขอโทษที่ห่างหายไปจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ที่ติดตามครับ เอ็ม เพ นะครับขอบคุณจริงนะครับ โอ้ย อัดมากี่ทีนะ ก็ว่าจะทำจากโปรแกรมแอคชั่นผมจะอัดเกมแล้วแหละ มันช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ ผมจะอัดเกมอะไรเช่นนี้ก็ปีเบอร์ ผมอัดปุ๊บ มันอัดได้นะตอนเล่นไม่แหละ อัดตอนเริ่ม จะมาเป็น ไม่ render เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดต่อแม่งคือแหลกนะครับ ความจริงผมทำคลิปดองเอาไว้ผมไปรีเครื่องใหม่ มันทำให้คลิปหายหมดเลยครับ แบบนี้ก็อาจจะเฟี้ยวนะครับ เออสำหรับใครบางคนก็อาจจะเฟี้ยว หรือแขนยาวมาก็เฟี้ยว นะ ผมว่าผมชอบแบบนี้นะ ผมชอบของแบบแบบแขนยาวไปอย่างนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็โอเคเลยเสร็จแล้วกินแบบนี้ กินของผมนะ ของผมจริงๆเลย ผมจะทำแขนยาวมานะครับ ทำอย่างนี้ก่อนนะท่านเพื่อคนดูตรงๆนะครับตั้งตรง มันอ่านเหมือนเสร็จชุดนะครับ แต่ชุดแบบนี้ นะครับ ไม่มีเพลงทำอินโทรนะครับ ก็ใส่ชุดประมาณไหนวะ แล้วก็อยากประมาณนี้ครับชุดแขนยาว นะครับ ถามว่า ทางขวาถ้า คนอื่น บางคนนะบางคน ชอบแบบนี้ แขนสั้น บางคนอาจจะอาจจะชอบแขนสั้น บางคนอาจจะชอบแขนยาว มัน แบบ แตกแนวครับ มันทำได้สองแบบสกินของผมอ่ะ อย่างนี้ก็เฟี้ยวแขนยาวก็เฟี้ยว นะครับ ทำได้หลายแบบจริงๆ มันเฟี้ยวหมดอะ ถ้าคุณทำสกินแบบตั้งใจอะเอาใจมาทำด้วยอะ แบบใส่ใจมันอะมันจะเฟี้ยวทุกอย่างนะครับ โอเคงั้นก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากติดฝากกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าก็อาจจะมี เกมออกมาครับครับผม ก็ แบบไปซื้อโน้ตบุ๊กใหม่แล้วอะนะครับ โน้ตบุ๊กแบบ มันเก่าเกินละเครื่องนี้ Windows Windows เจ็ดก็จริงอะการ์ดจอไปซ่อมมายังไม่ได้ทำไงครับ โหวันมาครึ่งชั่วโมงทำไม่ได้ นะครับก็ขอลาแค่นี้ครับบ๊ายบายจบๆติดตามด้วยครับ